สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมา unbox แกะกล่องเช็คแผงนะฮะ ไม่มีการประกอบแต่อย่างใด ส่วนการประกอบนั้นก็จะอยู่อีกคลิปหนึ่งแล้วก็รีวิวก็จะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ กา สามสิบมิลลิเมตร หรือว่า thirty minute mission นะฮะ Spinatia Commando Type นะฮะ ก็คือ ตัว หุ่นอันนี้มาในรูปแบบทรงผู้หญิงนะฮะ แต่ว่าปกติเพิ่มเติมมาคือ body จะเป็นสีดำปนแดงสุดเท่เลยนะฮะ ข้างใน เราจะเป็นการแกะกล่องเช็คแผงนะครับ อย่างที่ผมบอกเกริ่นไปนี่ก็คือฉากแอคชั่นนะฮะ ประมาณนี้นะ ฉากแอคชั่น ตัว สามสิบมิลลิเมตร นี้จะมีจะมี part เสริมเยอะมากเลยนะฮะ ตัวนี้ใช้ ตัวนี้เริ่มที่ สี่สิบสาม นะฮะ กล่องที่ สี่สิบสาม แล้วก็หุ่นออกจากทรงหูแมวหน่อยๆนะฮะ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่า ข้างในนะฮะ body จะเป็นสีแดงเข้มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมด เจ็ดแผงด้วยกันนะฮะ ส่วนนี้ก็คือคู่มือการประกอบนะครับ อ่า หุ่นซีรีส์ สามสิบมิลลิเมตร เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงนี้ว่ามันสามารถเอาแต่ละส่วนมา mix and match ได้ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าประกอบตัวเดียวอะไรอย่างนี้ อยู่ที่จินตนาการนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแผงครบนะครับ วิธีการประกอบก็จะไม่ยากแต่อย่างใดนะฮะ อันนี้เขาก็มีแนะนำเบื้องต้นว่า เอาส่วนไหน เอาส่วนหุ่นตัวไหนมาต่อได้บ้างนะฮะ เนี่ยสไปนาโต Army Type ดูแล้วคงได้เก็บอีกตัวนะฮะ ในนี้ก็จะมีปุ่มจะมีจุดล็อกจุดใส่ได้เลยนะฮะ คือเหมือนคล้ายๆว่าจุดล็อกจุดใส่ของแต่ละ หุ่นในแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนกันก็เลยสามารถเอามา mix รวมกันได้นะฮะ ก็ไม่ยากแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์ นะฮะ ก็เดินลายได้อย่างเดียว สวยๆ โอเค รีวิวมีเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4wheel นะครับ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยานะฮะ เลือกชมเลือกช็อปได้มีลิงก์ทั้งเพจ และ Shopee ข้างล่าง ใครทักไปทางเพจของไวรัส mini four wheel นะครับ จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะบอกว่ามาจากช่อง White Cat นะครับ ก็ ใครอยากระลึกถึงการ์ตูนนักซิ่งสายฟ้าหรือว่าอยากเล่นรถทามิยานะฮะ ปัจจุบันก็มีร้านอยู่แทบจะหลายร้านเลยโดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ